นี้เราจะพาท่านมาชมโครงสร้างนะครับ ที่เราไลฟ์สดไปเมื่อวานนะครับ ให้น้องเขามาช่วยทำนะครับ ที่เราเอ่อเคยขายข้าวสารให้เขานะครับ ที่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับ น้องที่เราเคยจำหน่ายข้าวสารให้เขาเขาก็มาช่วยทำโครงโครงนะฮะเมื่อวานนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้องเขาก็จะต้องไปทำงานของเขานะครับ ได้เวลาอยู่ประมาณสักสามชั่วโมงนะฮะเมื่อวานก็ได้โครงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้น่าจะเสร็จนะฮะเพราะว่าผมเอ่อให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูแลกันมานะครับ มาช่วยด้วยอีกคนหนึ่ง นี่นะฮะอ่ามันก็จะเหมือนว่าจะซ้ำกับเหตุการณ์เมื่อวานแต่เนี่ยนะครับ ผลงานมันก็เกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะฮะวันนี้ก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวก็ตัดตัดแล้วก็เชื่อมเชื่อมทำเป็นโครงให้มันหนาแน่นนะฮะเอ่ออย่างในต้นคลิปนะฮะที่ผมพูดไปนะฮะบอกว่าเอ่อบุญปลดทุกข์อันนี้ในเรื่องของบุญปลดทุกข์ก็ปลดทุกข์จริงๆนะครับ ในเรื่องของห้องน้ำนี้นะครับสำคัญมากนะครับแล้วในบุญของคำว่าบุญปลอดภัย คือน้องผู้หญิงนะฮะที่ที่เริ่มโตแล้วนะครับ แต่ไม่มีห้องน้ำใช้ต้องเดินเข้าป่า ฉะนั้นมันจะเป็นจุดอันตรายเสี่ยงต่อการโดนข่มขืนนะฮะเราก็ไปสร้างห้องน้ำให้นะฮะเพื่อจะอยู่ใกล้บ้านนะครับ ไม่ต้องเข้าไปในป่าเวลาค่ำคืนนะฮะเวลาปวดท้องปวดอะไรค่ำคืนก็จะต้องไม่ได้ต้องเข้าไปในป่าวันนี้ก็จะมีคนมาช่วยเพิ่มนะครับหนึ่งคนเมื่อเช้าก็มาแล้ว แต่บอกว่าไปให้ข้าวแมวก็เลยเอ่อเดี๋ยวคงสักพักคงเข้ามา ก็มองไปแล้วมันมันจะได้อะไรนะครับ จากจากงานนี้นะครับ จะได้เรื่องอะไรเกี่ยวกับงานนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรนะครับไอ้สร้างห้องน้ำให้คนที่ปลดทุกข์นะฮะสร้างความปลอดภัยให้เด็กนะฮะส่วนเราจะได้อะไรเราไม่ได้อะไรนะฮะเราได้ความอดทน ความไม่เพิกเฉยนะฮะความไม่เพิกเฉยต่อคนที่เดือดร้อนนะฮะมันจะได้อยู่ส่วนนี้นะครับ เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวนะครับ ฝึกหัวใจตัวเองไปในตัวจากการเอ่อเห็นคนที่เดือดร้อนเราก็ไม่เพิกเฉย พอที่จะช่วยได้เราก็จะช่วย ถ้ามีกำลังอย่างผมมีกำลังในเรื่องของการเอ่อทำคลิปทำอะไรออกมาอย่างนี้เอ่อคนที่ ได้เห็นได้เจอนะครับท่านก็เออไม่มีที่จะทำบุญบางท่านนะไม่รู้จะทำบุญกับใครยังไงนะครับก็ได้มาช่วยนะฮะก็ขอบคุณครับคุณแม่เมื่อวานนะครับคุณป้านะครับเมื่อวานที่ เอ่อท่านได้ดูคลิปเสร็จนะฮะท่านแต่ก่อนก่อนหน้านี้ท่านจะซื้อชาเขียวกับช็อกโกแลตนะฮะท่านก็ยอมตัดใจจากตรงนั้นนะครับยอมอดจากตรงนั้นเพื่อที่จะ เอ่อมา ช่วยนะฮะบอกว่าเออฉันช่วยสักห้าร้อยนะเพื่อบุญกุศลครั้งนี้จะได้ปลดทุกข์แก่ฉัน นะฮะเพราะว่าท่าน ก็ อำนวยอวยพรให้ท่านนะครับได้เงินคืนนะครับจากที่โดนโกงไปโดนเพื่อนกันเองนี่แหละครับโกงไปนะครับก็ ขอให้ท่าน ได้เงินคืนนะครับแล้วก็ปลดทุกข์ในครั้งนี้นะฮะก็ขอบคุณนะครับเป็นคนสุรินทร์นะฮะเป็นคนสุรินทร์แต่ไปอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเราก็ได้ คุยกันอยู่ประมาณนี้นะฮะคุณแม่แกบอกว่าแกอายุ เกือบเจ็ดสิบแล้วนะฮะเจ็ดสิบแล้วแหละที่คุยคุยกัน ก็นี่คือการไม่เพิกเฉยนะครับเราจะได้อะไรได้ เอ่ออะไรในหัวใจของคนที่ทำนะฮะก็ได้เรื่องความอดทนความพยายามนะฮะ แล้วก็ความเมตตานะฮะ ในส่วนตรงนี้ นะครับแล้วก็การไม่ไม่เพิกเฉยต่อเห็นต่อเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์ต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะในส่วนตรงนี้มันได้อยู่แค่จุดตรงประมาณนี้นะครับคือบารมีมันจะสร้างกันด้วยแบบนี้นะฮะ บางทีต้องกลั้นใจนับหนึ่งถึงสิบ ต้องใช้ความอดทนถึงขนาดนั้นนะครับคนเรา ใช่ว่าจะเอ่ออะไรก็ปล่อยตามใจตัวเองได้ตลอดนะฮะ ก็ ชม ชมกันนะฮะ ก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับก็น่าจะเสร็จวันนี้น่าจะมีโอกาสได้ยกวาง ขึ้นไป เอาไปส่งแล้วก็มันจะเหลือในส่วนของท่อ นะครับในส่วนของสุขภัณฑ์ที่จะสร้างแล้วก็ปูนซีเมนต์ที่เราจะ เทให้นะฮะก็อยู่ประมาณนี้ ก็ท่านมาทีหลังนะครับก็ ลอง ย้อนเดี๋ยวก็ย้อนเข้าไป รับชมใหม่ได้นะครับนี่คือการสร้างห้องน้ำให้เด็กน้อยนะครับจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ได้เครื่องมือมาใหม่ด้วย ไม่ถนัดใช่ไหม
ไม่ถนัด นี่ถนัดกว่า
อืม มันอยู่กับความถนัด ก็ดีได้มาสองอันไอเดี๋ยวไอ้วุฒิมามาช่วยด้วย ช่วยเชื่อมด้วยจะได้เชื่อมเชื่อมเชื่อมแต้มแต้มแต้มมันเสร็จไว มันไฟใช้ได้ไหม ถ้าเชื่อมโดยกันสองตู้ไฟใช้ได้ไหม ฮะ
แยก
เดินสายแยกเอา ก็ยังสถานการณ์ที่ผมเอ่อแฮชแท็กไว้นะครับที่บอกว่า เอ่อในเรื่องของสถานการณ์โพชิดนะฮะจริงๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะฮะท่านบางท่านว่ามันเกิดขึ้นหรือยังมันเกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่าเอ่อท่านอย่าลืมนะฮะสิ่งที่ท่านได้มองเห็น นะฮะในภาพคลิปต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ เอ่อหนึ่งในเรื่องของลมเรื่องของดินนะครับ เรื่องของไฟต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับ การเคลื่อนประจุต่างๆนะครับคือลมเนี่ย เวลารับพลังงานจากภายนอกโลกมามากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดโพรง ก็จะเคลื่อนตัวก็โดยเป็นแรงลมที่แรงอัดเข้าไปในส่วนของรูนะครับที่อยู่ข้างใต้ส่วนไหนที่พลังงานเข้าได้ง่ายมันก็จะเคลื่อนไปตรงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงบริเวณรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกต่างๆ ก็เหลืออยู่หนึ่งท่านสองท่านนะครับที่รับชม เอ่อในส่วนของการไลฟ์สดในเรื่องแบบนี้จริงๆนะครับผมก็พูดได้โดยโดยแท้เลยนะครับคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบดูหรอกไอ้เรื่องของความดีอ่ะ เอ่อเรื่องบุญเรื่องอะไรนะฮะส่วนใหญ่ก็บอกบางทีทำคลิปดีๆอ้าวทำคลิปดีก็ไม่ดู ทำคลิปที่เอ่อเหมือนโหดร้ายโอ้ยทำไมมาทำให้คนตื่นตระหนก อ้าวเป็นอย่างนั้นไปนี่คือมนุษย์นะฮะผมไม่ได้ใส่ใจนะฮะพวกนี้ คนพวกนี้ผมไม่ใส่ใจนะฮะ คือผมจะถามกลับไปว่าท่านมีดีอะไรผมจะถามกลับอย่างนี้เลย เออ อืมได้ ได้ของถนัดมานี่ง่ายเลย ไม่ทะลุ นี่นะครับทำคลิปดีๆให้ดูครับเป็นอย่างนี้ครับคลิปดีๆมีใครดูไหม นะฮะ เออมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าในในส่วนหนึ่งในเรื่องของโพชิตนะครับอยากรู้กันจังว่าเกิดขึ้นหรือยังผมบอกว่าเกิดขึ้นแล้วครับ มันเกิดขึ้นแล้วมันกำลังเคลื่อนตัวอยู่เอ่อ ขั้ว เหนือนะครับกำลังเคลื่อนตัวไป ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงเจ็ดสิบองศาที่จะเอ่อเจ็ดสิบไมล์นะฮะ เจ็ดสิบไมล์นะฮะที่จะถึงจุดที่เขานักวิทยาศาสตร์มาร์กไว้คือสี่สิบองศานะครับในส่วนของแผ่นเปลือกโลกก็ดันตัวนะครับก็ดันตัวไปตามในส่วนหนึ่งท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของรัสเซีย เอ่อส่วนทางตอนเหนือเนี่ยน้ำแข็งจะเต็มไปหมดนะฮะลองสังเกตดูนะฮะในส่วนของอเมริกาบางส่วนในส่วนของจุด ของ เอ่อขึ้นจากเส้นศูนย์สูตรไปหน่อยหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็จะมีลมต่างๆเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็ ในส่วนของอาร์เจนตินาบราซิล นะครับอุรุกวัยบริเวณนั้นก็เกิดลมแรงอย่างมากนะครับแล้วก็คลื่นความร้อนอย่างหนักถล่มที่อาร์เจนตินา ซึ่งจริงๆบริเวณพื้นภาคตรงอเมริกาใต้ตรงบริเวณนั้นนะครับมันจะ เราเรียกได้ว่า เอ่อในส่วนของจุดหมิ่นเหม่ที่สุดเพราะว่าแต่ละประเทศมีพื้นที่ที่ใหญ่มากอย่างบราซิลอย่างนี้นะฮะ บราซิลก็จะโดนเรื่องน้ำท่วมต่างๆนะครับหนัก นะครับในช่วงนี้ นี่นะครับก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับในการสร้างกุศล คือการไม่เพิกเฉยต่อสิ่ง ที่เราได้เจอความยากของคนด้วยกันนะครับ หนึ่งได้อะไรก็ได้ความปลอดภัยให้เด็กนะครับจะต้องไม่ต้องเดิน เข้าห้องน้ำนะฮะไม่ต้องเดินเข้าห้องน้ำในยามค่ำคืน เขาเรียกว่าห้องน้ำก็คือป่านะครับไม่ต้องเดินเข้าป่าเพื่อที่จะเข้าไปทำธุระส่วนตัว ในยามค่ำคืนสอง นะฮะ เอ่อนี่คือเรื่องได้ความปลอดภัยนะครับ สองก็คือได้อะไรที่สะดวกสบายขึ้นคือปลดทุกข์ไม่ต้อง เอ่อเวลามันปวดมากๆเนี่ยนะฮะมันต้องรีบเร่ง นะครับตรงนี้นะฮะมันก็ได้ในอยู่ในสองส่วน อยู่ตรงนั้นนะฮะในส่วนของข้าวสารเราก็ทำตลอดนะครับใน เอ่อเราไม่เพิกเฉยต่อคนที่ไม่มีกินในลักษณะของเงินขาดมือนะฮะ ถ้าเงินขาดมือมาหยิบมาจับมาเอาข้าวสารไปทานได้เลยครับที่ร้านเราก็ถือว่ามีพอประมาณนะครับตอนนี้ ก็ขอบคุณคุณแม่ต่างๆแล้วก็คุณพี่อานนท์นะครับคุณแม่ยุพาคุณพี่อานนท์และคุณแม่เมื่อวานที่ช่วยมาแล้วก็คุณลิศดา สุขแล้วก็คุณ หรือคุณอรวรรณสุขสมบุญแล้วก็คุณ สิริพัฒน์พัฒนาพิบูลชัยนะครับที่ช่วยเรามาตลอดนะครับในเรื่องของบุญกุศล ตัวนี้นะฮะนี่คือข้าวสารนะฮะที่เรา ได้บริจาค เกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับคำว่ายามยากกับยากไร้ ต่างกันนะฮะยากไร้นี่มันเต็มไปหมดนะครับถ้ายามยากก็คือเงินขาดมือมาหยิบมาจับต่อชีวิตต่อได้เลยนะฮะไม่ต้องไปติดหนี้ใคร ไม่ต้องติดหนี้ติดสินใครมาเอาข้าวสารเงินที่เหลือก็ ถ้ามีข้าวสารแล้วนะครับมันก็อิ่มอ่ะ ถ้ามีข้าวแล้วนะมันไม่ไม่ยากนะครับคนอ่ะ อาหาร น้ำปลาคลุกกับพริกก็ยังทานได้นะครับ มันก็อิ่มท้องผ่านไปได้ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับไลฟ์สดตอนเช้าๆนะครับเราก็มาคุยกันนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนี่คือคลิปดีๆนะครับคลิปดีๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่มีเจตนาว่าจะไปขอบริจาคจากท่านนะครับ เราไม่ได้ขอบริจาคจากท่านนะครับ คือเราทำให้ดู แล้วก็เป็นต้นแบบว่าอย่าเพิกเฉยต่อคนที่เดือดร้อนหรือสัตว์ที่เดือดร้อนต่อหน้านะครับมีโอกาสช่วยก็ช่วยนั่นคือการสร้างบารมีที่ในเรื่องของการเพิกเฉยนะครับส่วนช่วยไม่ได้การช่วยได้ช่วยไม่ได้บางทีเราก็ต้องวางเฉยฉะนั้นมันก็จะอยู่ในพรหมวิหารสี่นะครับ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในส่วนตรงนี้ก็คือบารมีที่ ถ้าจริงๆก็ต้องมีอยู่ในส่วนของมนุษย์ ในหัวใจมนุษย์บ้างนะครับ ก็วันนี้ก็เอาให้ท่านได้ชมอยู่ประมาณนี้นะครับ ว่าวันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับภาพนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็คงเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่ให้ท่านได้ ชมกันว่าห้องน้ำมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการเข้ารับชมคลิปครับ